ดีค่ะ ดอกเหมยเพชรนภาสมสุขค่ะพี่น้อง มื้อนี้สีผ้าเด็กหน่อยนะคะมาหาปะคอน นี่มีใครบ้างสมาชิกของเรา แนะนำตัวแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอยค่ะ
เออสวัสดีค่ะ หนูชื่อฟิมี่ค่ะ
เออ
สวัสดีครับ ชื่อน้องออยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแพรค่ะ
อ่ามื้อนี้สิพาเด็กหน่อยแดนเซอร์มาหาป่าค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วก็หาบักหอยพร้อม
แมนค่ะ
นะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังถารถเกี่ยว หันไปทางรถเกี่ยว
ชว
นี่รอรถเกี่ยวข้าวกำลังดำเนินการในการเกี่ยว
บ
ขี่มอไซค์มาสนิทเลย
เขา โอ้ ยผู้ใดขี่มอไซค์มา
จะติตีโค้งกลับจักไหน
นั่นละปัญหา
โอ๊ยมาสนิทขี่รถไปเบิ่งหมอลำ
พ่อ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 ไปทางคุณ
ป้าป้ามาพี่จะได้ไปอาบน้ำ
โอ้ยปลาหลูน้ำเด้อ
นี่ค่ะ อันนี้แดดดี
ครับวันนี้จะไปดูหมอลำนะครับ ให้ดอกเหมยนอนเฝ้านานะครับแต่ว่า
และดอกเหมยก็จะพาน้องๆมาหาปลา
เออแล้วแต่ครับ ผมอันนี้ก็จะไปดูหมอลำแต่ว่าถ้าใครอยากไปก็ตามมาได้นะครับ
ไม่ไปค่ะ หนูจะอยู่นี่
เบิ่งทางให้ตากล้องในท่าเทียนเฮ็ดกึกเสีย
ได้ได้ได้มิกมิกเบิ้งค่ะพี่โม
แต่ว่ามีหันก็ต้องมีคนอยากไปหลายคนอยู่ล่ะแต่ว่าเสียจังไหนได้
โอ้ยพี่โมลงคะแนนอ่ะเห็นตั้งแต่ได้
ดอกเหมยขอขออยู่หน้าค่ะ เพื่อที่สิหาบอกหอย ไปย่างเนาะ
แมนค่ะ แล้วก็หาปลาขอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะส่วนไผสิไปเบิ่งหมอลำก็ไปน้ำแสสถานได้
ไปหาปลาขอน แต่ว่าพี่เหมยตอนนี้คือปัญหาเฮาคือ
บ่มีค่ะแห้งค่ะ
เฮาให้เฮาวันมันไม่น้ำมันแหม
แห้งค่ะ
ให้เฮามันมีน้ำ
ตอนนี้แห้งค่ะ
แต่คุณพ่อพานิชนะคะพ่อหนูเองบอกว่า มันมีไฮที่มีน้ำอยู่เพราะฉะนั้นแล้ว ต้องถาเพิ่นเกี่ยวเขาแล้ว
แมนค่ะต้องพาเพิ่นเกี่ยวขอแล้วเขาจะมางมได้
ตอนนี้เฮากำลังถารถเกี่ยวนะคะกำลังเกี่ยวมาเรื่อยๆให้คือหน้าดอกไม้นี่มีประมาณสิบกว่าไร่นะคะ โดยประมาณนะสิบกว่าไร่กับท่านได้ร่วมกับสวนหน่อยสวนใหญ่แล้วก็ให้หน้าในบ้านอีกนะคะเอเอิญได้ว่าก็มีหลาย อยู่จังสินะคะ แต่ว่า อันนี้ที่ว่า ถ้าหาปลาคอนเนี่ย เดี๋ยวเฮาสิถ้าให้รถเกี่ยวมาเกี่ยวก่อนนะคะพอรถเกี่ยวมาเกี่ยวปุ๊บ เดี๋ยวดอกเหมยสิพามาเบิ่งตอนหาปลาคอนแล้วก็หาบักหอยไปกี้โอเค โอเคนะคะสำหรับตอนนี้เฮาก็ฮอดมองหาปลาแล้ว
ลงมาได้ไหม
อึ๊บเอ้ย
โม่แม่จะลงได้บ่เนี่ย
มาได้ลงมาเลยกระโดดลงมาโอเค
ขั้นได้บัดนี้ค่าย
โอ้ยป้าป้าป้าอย่าจับผม อันนี้เป็นร่องเข่าของแม่หนูนะคะ เฮ้ย ไฟตรงนี้อยู่ไหน ไฟตรงนี้มันอ่อนน่ะ มันเหลียวไม่ค่อยเห็น ดอกไม้ขออนุญาตถอดรองเท้านะคะ
นี่ละพี่
ตรงนี้ขี้ตมเยอะเลย
ยำยำเบิง
มันจะขึ้นมาบอก
ขั้น
บอพี่เหมยพี่เหมยต้อง
พี่
เอาพี่เมื่อหนูฟังไง
ตาต่อเลย
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ยคือมีแต่เขียดแท้
เออเออขึ้นลมพักแก
สามารถจะเก็บเส้นป่าได้เลยส่องมาทางนี้หน่อย
นี่พี่เมย์จะจับเลยนี่
มีบ่
เดี๋ยว
ไปหา
เฮ้ยกระปูหน่อย อุ้ยไม่ได้ปูหน่อยอ่ะ
พี่หมีคือคือแท้
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเออนี่ยังเกาะ
เสียงว่ารถมันติดหมองนี้ได้นี่ว่าจะอย่าติดสละ
นี่ใช่ปะเดี๋ยวเด้อ
นี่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 อยากไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นหุงบ่มิกกี้
อ้าวนี่
บ่เห็นแต่ก็ต้องเห็น
ตกอันนี้ในขีดตมเลยอันนี้
แม่น
ที่ตมมันมีแค่นั้นน่ะ
ไม่ไม่ไม่มันมีอีกอยู่
มันอยู่ในขีดตุ่ม
มันไปเรื่อยๆเลย
เหรอ
ใช่ เนี่ยตรงนี้มี
นี่นานบอก
โอ้ยคันอะ
มีนิดนึง
ใส่ปลา
เดี๋ยวห้องเอิญมาจิละปลาอยู่สายปลาบ้างสิมันอยู่น้ำขีดตุ่มเนี่ยค่ะเดี๋ยวเด้อ
พี่ตมนี่ละตัวดี
คือว่าเห็นปลาจักตัวสินี่
เดี๋ยว
เว้ย
มันอยู่น้ำขีดตุ่มเนี่ยพี่หนูถ้าหนูได้เด้
อยู่ไส
ถ้ายังไม่หา
โอ้ยหยังมีแต่ขี้ซ้อน
อุ้ยบ่คือบ่เห็นว่ะบ่มีบ่มีต้องไปหาอีกหม้องอื่น
มึงอื่นไม่เท่าไหร่ละ
อิหยังเป็นหมุนขายอยู่อยู่อยู่นี่
อันเขียดไม่เขียดตะปูละ
ไม่มีว่ะ
มีบ่
อืมอุ้ยตีนใหญ่
บ้าแล้ว
ต้องไปหาอีกหม้องหนึง
ตีนใหญ่
วายมันยังลิ้นดินอยู่นี่
เห็นแต่กระปูหน่อยนี่กระปูน้อย
อะไร ล่าสุดโอ้ยว่าตีนใหญ่มา
กระปูน้อย อีปูน้อย
โอ้ยได้แต่กระปูหน่อยค่ะ
ไปเห็นเขาไปจะเล่นตกเขาจะไปหาหมองอันนี้อีก
หมุน หมุนมากหมุนมาก
เกือบถึงแม่งไว้นี่ละเกือบร้องเอา
นี่น้ำบ่แค่นั้นล่ะ
นี่นี่พี่โมเดินตามมาเลย
ได้เลย หัวหน้า
โอ้
มีน้ำบ่
นี่นี่นี่
มีไหนมีน้ำ
นี่
หาหมองมีน้ำ
อะไรนี่
โอ้ย
สาธุพ่อหัวพ่อศพขออนุญาตเด้อลูกมาหาอยู่หากิน
หนูว่าต้องให้เขาเจ้าเกี่ยวก่อนหนูก็ยังว่าหนูก็ยังว่าอยู่
มันก็ตีตมตัวเนาะลูกเดียว
เดี๋ยวบ่ติด
บ่มีแหมก็ต้องกลับไป
เพื่อไปตั้งหลักก่อนตัวเนาะ
แม่นกลับไปก่อน กลับไปทางเก่าเฮา
ลงลงลงอยู่ใน
หนูว่าอยู่
แต่ว่ามื้อ
ป่าเขา
บ่ลงอยู่
นี้เราต้องได้บอกหอยไปกี้ให้ได้สิพาไปเอาอยู่สาหน่อย
ไม่บ่มีว่ะ
โดมมีถึงแล้ว
อยู่ไหน
สำราญครับผม
จริงเหรอ เดี๋ยวให้ออยไปรับ
เดี๋ยวเด้อมันต้องมีอะมองนี่ แต่ว่ามันอันนี้สมมันหลายอยู่
กับมันบ่มีแหม
นี่ดิ นี่ดิได้เร็วได้เร็วดินดินอยู่เนี่ย
ไหน
โอ้ยกลัวมันได้เนาะ
มันบอก
โอ้ยหาขัวเมื่อยหยาดิน
ไม่เมียนว่างันดินเลย
เดี๋ยวเด้องมก่อน
นี่นี่นี่โอ้ยแม่งไม่รีบถึง
งมก่อนของมก่อนนี่ทางที่มีน้ำดูนี่
เขาต้อง เขาต้องขุดไปเรื่อยๆ
ใส่ใส่
ทางนี้มีน้ำ
จริงเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหยียบไปอยู่ดิ
นี่ทางที่มีน้ำอยู่
เบิ่งค่ะสภาพแต่ละคน
ทางที่มีน้ำ
จริงเหรอ
อืม
จริงงั้นอุ้ยอีหลีไม่น้ำนิกกี้
โอ้
ขอท่านเล็กเกี่ยวเลยพี่น้อง แต่ว่าพี่เมย์อยากหาปลาก็นั่นแหม่
มันมาทางนี้เลย
โอ้
เสียแม่
เลิกจะได้เมีย
แม่ซื้อเสียหนูไหมเด้อค่ะ
มันมาถึงนี่เลยไม่ใช่ไม่ใช่
มีกี่ยะเราไปสักขนาดนั้นเลยมันมีน้ำอยู่แต่ว่ามันอยู่ใต้มันอยู่เทิงน้ำเนี่ยล่ะ
น้ำอะมีแท้ละแต่ว่าป่าน่ะมีบ่
น้ำมีแค่แต่ว่าปลาน่ะมีบ่พะนะหลานหนูว่า
เป็นตะลมปะคะนี่
มี
บ่เป็น
อุ้ยลมลม
มีไหม
เห็นแต่เขียดก็กบหน่อย
อืม
หมดแล้วล่ะพี่น้องน้ำ
ไม่มีดอก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวดอกไม้สภาพไปงมหอยอยู่สาหน่อย
เย่ไป
ไป ตามไปเลย
โอ้พี่จม
ขออนุญาตคิดแผนนะครับตอนนี้
พอดีอยากเปลี่ยนแผนนะคะ
มันต้องเห็นเขาเจ้ามาเกี่ยวเขาโกนยังวะ
ฟิล์มเบิง สุดพี่โม
แสดงว่ารถเกี่ยวติดเด้
ใช่ไหมจะเจ้าฮะ
บอยของพี่โมชุดขาวเด้เสื้อขาว
เราพา อ่
ไปค่ะ ขอ
โอ้
า
อนุญาต
ของฉันก็เหมือนกันแหละ
ขออนุญาตตัดก่อนเด้อค่ะ ไปที่สาหอยกันเลย
สะน้อยค่ะไปเลย ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปหาปลาค้อนของดอกเหมยกะ ปรากฏว่าบ่ประสบผลสำเร็จนะคะว่าสิไปหาอายุสะหน่อยเมื่อกี้ที่ท่ายไป ก็บ่สามารถไปได้เพราะว่าน้องชายหนูบอกว่าทางพุ่นมันมีงูนะคะก็เลยบ่สามารถไปได้ แต่ว่าตอนนี้กะให้ได้ว่า ยังบ่ทันได้ล้มเลิกความตั้งใจ อีพี่ต่อไปเดี๋ยวเฮาสิมาตามหาเบิ่งว่า อ่าป่าก็บอกหอยนะคะสิไปงม แต่ว่าเฮาสิหายามมื้อคืนนี่ล่ะเพราะว่าชีวิตหมอลำเนี่ย หากินยามมื้อคืนบ่เคยหากินยามมื้อเว้นเลย แต่ยามมื้อเว้นสิอยากนอนนะคะยามมื้อคืนต้องออกหากิน เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องติดต่อติดตาม EP สองนำกันแล้วกันขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ